แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้ครม.เคาะแล้วนะคะสำหรับมาตรการของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนช็อปดีมีคืนกลับมาค่ะ เยียวยาคนกลางคืนจ่ายแน่นอนงวดแรก 5,000 บาท 29 ธันวาคม 2564 และข่าวดีทั่วประเทศค่ะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่มาแล้วค่ะ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารครม.เคาะโครงการดีๆให้กับพี่น้องประชาชน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะและที่สำคัญใครที่รอคอยโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาวงเงินนะคะ รอให้สิ้นสุดคนละครึ่งเฟส 3 คนละครึ่งเฟส 4 มาแน่นอนค่ะ ติดตามรายละเอียดกันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้ Esan Zap เกาะติดการประชุมครม.อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งวันนี้ครม.ก็ได้เคาะ แล้วก็สรุปมาตรการเยียวยา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแล้วค่ะ ข่าวดีสำหรับใครที่รอคอยช็อปดีมีคืน และเยียวยาอาชีพอิสระคนกลางคืนค่ะ จ่าย 5,000 บาทโอนตรงงวดแรก 29 ธันวาคม 2564 นี้ และคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเตรียมเฮค่ะ ลงทะเบียนรอบใหม่แน่นอนค่ะ ที่สำคัญใครที่รอคอยโครงการคนละครึ่งเฟส 4 มาแน่นอน ตอนนี้ยังอยู่ในส่วนของระหว่างการพิจารณาโครงการ รอให้โครงการคนละครึ่งเฟส 3 จบในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ โครงการคนละครึ่งเฟส 4 ต่อแน่นอนค่ะซึ่งมติที่ประชุมครม.วันนี้นะคะ ก็ได้เห็นชอบในส่วนของโครงการดังกล่าวที่ได้นำเรียนไปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ล่าสุดค่ะ มาตรการเยียวยาโควิดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นของขวัญปีใหม่อาทิเช่นโครงการช็อปดีมีคืน โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โครงการเราเที่ยวด้วยกัน และโครงการเยียวยาสถานบันเทิงคนบันเทิงนะคะ 5,000 บาทค่ะสำหรับโครงการช็อปดีมีคืนสามารถใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าเพื่อนำวงเงินนะคะไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้สูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาท ส่วนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงต้นปี 2565 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็จะเริ่มมาตรการในส่วนของวันที่ 1 มกราคม 2565 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ส่วนรายละเอียดของโครงการจะมีการแถลงโดยทีมโฆษกรัฐบาลและก็กระทรวงการคลังจะมีการแถลงร่วมด้วยเช่นกันค่ะนอกจากนี้มติครม.ยังเห็นชอบเยียวยาคนกลางคืนหรือว่าสถานบันเทิงในระบบประกันสังคมคนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 1 เดือน ซึ่งจะเริ่มโอนงวดแรกในวันที่ 29 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส 4 อยู่ระหว่างการพิจารณาวงเงินจนกว่าจะครบในส่วนของคนละครึ่งเฟส 3 สิ้นสุด 31 ธันวาคมนี้แน่นอนค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟส 4 มาแน่นอนยังคงติดตาม แล้วก็เกาะติดในส่วนของการจ่ายเงินแจกเงินพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนี่คือมติในส่วนของคณะรัฐมนตรีในการประชุมวันนี้ล่าสุดนะคะสำหรับแผนในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ